เตรียมตัวรับสิ่งนี้ แรงถีบจากดาวพระเสาร์แรงส่งสุดท้ายการย้ายครั้งสำคัญ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี 2568 เป็นเช่นไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงอิทธิพลจากดาวพระเสาร์ในช่วงก่อนที่ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายราศีครั้งใหญ่ ย้ายจากราศีกุมเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีน เป็นดาวจะมีแรงถีบแรงส่งจากดวงดาว เพราะดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวใหญ่ เป็นดาวที่มีอิทธิพลสูงส่งต่อแต่ละลัคนาราศี เมื่อดาวใหญ่จะทำการโคจรโยกย้าย ย่อมมีแรงถีบเกิดขึ้น ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นครูใหญ่ของจักรวาล กำลังจะทำการโคจรโยกย้ายออกจากราศีกุม เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งทางโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์สากล ดาวพระเสาร์เปรียบเสมือนดาวแห่งบทเรียน ความอดทน การทดสอบและดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวกรรมเก่า เมื่อดาวพระเสาร์เคลื่อนตัวออกจากราศีกุม มุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีน มันจะมีแรงส่งสุดท้าย ซึ่งเขาจะเรียกว่าแรงถีบ หรือแรงผลักสุดท้ายก็ได้ ของดวงดาวเสมอ ยิ่งดาวใหญ่ๆ ก็จะมีแรงถีบ แรงผลัก แรงส่งสุดท้าย ซึ่งส่งผลกระทบต่อและลัคนาราศีอย่างแน่นอน เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรเคลื่อนย้าย เพื่อมุ่งเข้าสู่ราศีมีน ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับอิทธิพลแรงถีบแรงส่งอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูที่ด้านแรกเลย นั่นก็คือด้านการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่อยู่ในตำแหน่งสูง เป็นตำแหน่งหัวหน้างาน supervisor manager หรือผู้บริหารอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องรับงานหนักขึ้น มันเป็นงานที่ต้องใช้หน้าใช้ตา เป็นงานที่จะสร้างชื่อเสียง หรือว่าสร้างความเชื่อถือให้กับองค์กรหรือหน่วยงานของคุณด้วย เป็นงานที่มีเกียรติ คุณจะได้รับงานใหญ่ หรืออาจจะได้รับมอบหมายงานที่มันยากขึ้น มีความรับผิดชอบยากขึ้น แต่คุณจะถูกบังคับให้รับงานเหล่านั้น คือคุณไม่ได้เต็มใจ คุณไม่ได้สมัครใจ ที่จะทำ มันเป็นช่วงจังหวะที่หลายๆคนมองว่าคุณทำได้ เขาอาจจะคาดหวังในตัวคุณ หรือมันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ทำ แล้วใครจะทำ มันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มันเป็นเหมือนสถานการณ์ที่บีบบังคับอยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ส่งผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็คือ ถ้าหากคุณทำงานตรงนี้ได้สำเร็จ โอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง ได้รับความก้าวหน้า มันก็มีสูงอย่างมากเลยทีเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นถึงความสามารถ ได้รับการโปรโมท ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือมีชัยชนะจากการทำสิ่งนั้นอย่างดีเลยทีเดียว ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกวิพากษ์วิจารณ์ ชาวราศีสิงห์ เวลาที่คุณหยิบจับอะไร คุณอาจจะถูกติถูกว่า ไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใด หรือสายงานใดเลย คือชาวลัคนาราศีสิงห์ ให้ระมัดระวังการถูกติ คืออาจจะมีคนมาพูดถึงข้อบกพร่อง หรือข้อด้อยในผลงานที่คุณทำออกมา จนทำให้คุณรู้สึกเครียดเป็นกังวลเกิดขึ้นได้ แต่อย่างนี้แหละค่ะ มันคือชีวิต มันไม่ได้มีใครทำงานแล้วสำเร็จราบรื่น เสมอไป อาจจะถูกบ่นถูกว่า หรือมีคนไม่พอใจในผลงานของเราเกิดขึ้นได้บ้าง ขอให้คุณค่อยๆรู้ แล้วก็ปรับไปนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงนี้อาจจะต้องพึงระมัดระวังคนรอบข้างรอบตัวสักหน่อย ก่อนที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรมาอยู่ที่ราศีมีนอย่างเต็มตัว ให้ระมัดระวังการพูดจาการสื่อสาร ที่มันอาจจะมีการเหน็บแนมประชดประชันกระแทกแดกดัน หรือพูดจาอะไรที่มันไม่ถูกกาลเทศะ แล้วทำให้คนที่ได้ยินเขาไม่พอใจ หรือบางทีมีคนอื่นมาพูดกับคุณ แล้วพอคุณได้ยิน คุณก็ไม่พอใจ ช่วงนี้ต้องพยายามประคองอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนถ้าคุณเป็นฝ่ายที่จะเปล่งวาจา หรือพูดออกไป คุณก็ต้องคิดก่อนพูดให้มากๆนะคะ เรามาดูที่ด้านการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ หากชาวลัคนาราศีสิงห์เคยมีหนี้สินที่คุณเคยผัดผ่อน ขอเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้ชำระ ยังไม่ได้ไปเคลียร์หนี้ตรงนั้น ที่คุณไปรับปากกับเขา ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรโยกย้ายมาสถิต อยู่ที่ราศีมีน มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์จะดึงให้เรื่องราวนี้มันถูกเปิดเผย คุณอาจจะเคยปิดเรื่องนั้นเป็นความลับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำตามที่สิ่งที่คุณพูด หรือว่าคุณยังไม่ได้จัดการ ยังไม่ได้สะสาง เรื่องนี้มันอาจจะถูกเปิดเผยออกมา แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องเข้าไปชำระ เข้าไปจัดการ เข้าไปรับผิดชอบ เข้าไปแก้ไข มันอาจจะสร้างความปวดหัวหรือหนักใจมากกว่าเดิมให้คุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีหนี้สินเก่าๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับการเงินการทอง และผลประโยชน์ก็ให้รีบจัดการในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นผลดีต่อคุณเลย นั่นก็คือในระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์กำลังจะมุ่งหน้าเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะได้เงินมาแบบฟุกๆ ได้เงินแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว หรือไม่คาดคิดว่าจะได้มา แม้ว่าดาวพระเสาร์จะมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนมรณะก็ตาม แต่มันเป็นการได้เงินจากการเปลี่ยนแปลง ได้เงินจากการสูญเสีย ได้เงินมรดก ได้ทรัพย์สิน โดยที่คุณคาดไม่ถึง นึกไม่ถึง เพราะฉะนั้นเรื่องของการรับช่วงต่อการรับมรดก การจัดสรรเกี่ยวกับการสูญเสียอะไรบางอย่าง เราได้สิ่งใหม่มาทดแทน มันจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์คะ เงินไม่ได้ไหลออกจากกระเป๋าคุณเพียงอย่างเดียวนะ ยังมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามา อาจจะได้รับเงินเก่า เงินปันผลค้างคา เงินเคลมประกันต่างๆด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินอื่นๆเข้ามาด้วย แต่สิ่งที่ควรจะต้องพึงระมัดระวัง ในช่วงที่ดาวพระเสาร์กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนมรณะของดวงชะตา เวลาที่คุณจะใช้จ่ายเงินอะไร ต้องคิดก่อนนะ อย่าใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ แน่นอนว่ามันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอยู่ในนั้น และแน่นอนว่าเวลาที่เราจ่ายเงินตามอารมณ์ เราจะใช้จ่ายแบบที่เราควบคุมตัวเองไม่อยู่ เจอของลดราคา เจอสิ่งของที่คุณอยากได้ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณจำเป็นต้องใช้มันอยู่ไหม แต่มันเป็นสิ่งที่คุณแบบชอบ อยากได้อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณใช้เงินเปลือง โดยใช่เหตุนะ ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเอง เพราะว่าในช่วงนี้มันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างแอบแฝงอยู่ โดยที่คุณยังมองไม่เห็น หรือไม่รู้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าเราจะมาพิจารณาในด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่มีปัญหากับคนรักคู่รัก คือคุณมีแฟนอยู่แล้ว คุณมีคู่อยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่ระหองระแหงกัน มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ ในจังหวะนี้ยังไม่เหมาะที่จะเคลียร์ใจนะคะ ช่วงที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งไปคุยกันแบบตรงๆ อย่าเพิ่งไปชวนทะเลาะนะคะ เงียบๆ นิ่งๆ เอาไว้ก่อน สักแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้ามีกาวใจ ถ้ามีบุคคลที่สามมาช่วยให้คุณ และคู่ของคุณได้คืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจอันนี้ได้ แต่ถ้าคุณจะไปคุยกันเอง เรามองว่ามันอาจทะเลาะหนักกว่าเดิม หรือจากเรื่องเล็กมีเกณฑ์ที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิม เพราะมันจะมีการพูดจาที่รุนแรง การเงียบใส่กัน หรือบางทีก็มีการประชดประชันกัน ถ้าคุณมีตัวกลางสามารถคุยได้เลยนะคะ ชาวสิงห์ และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่มีการจบความสัมพันธ์เก่าๆไปแล้ว ในจังหวะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ แต่คนที่ถูกใจ คนนั้นเขาอาจจะมีตำหนิ เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นชาวต่างชาติเลย เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมของคุณไปเลยก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่แต่งงานมีครอบครัว และดูแล้วชีวิตแฮปปี้ ไม่ได้มีเรื่องอะไรในเรื่องของความรักมาเป็นบททดสอบ ในจังหวะนี้นะคะ คุณจะมีความเข้าอกเข้าใจ คุณและคู่มากขึ้น เข้าใจทั้งตัวคุณเอง เข้าใจทั้งคู่ของคุณ แล้วก็มีเป้าหมายชีวิต มีมุมมองชีวิตที่คล้ายๆกัน ได้ปรึกษาหารือกัน ซึ่งเราก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี สำหรับชาวมีนท่านใดที่มีครอบครัวแต่งงาน แต่งการแล้วนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีแบบนี้ทุกคู่ เพราะเราก็ได้ยกตัวอย่างมาให้แล้วว่า บางคู่อยู่ในช่วงของความไม่มั่นคง ให้ทำอย่างไร บางคู่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนใหม่ ประการต่อมาค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของจิตใจความรู้สึกนึกคิดของตัวคุณเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระเสาร์จะส่งแรงถีบหรือว่าแรงผลักสุดท้าย ทำให้คุณได้ทบทวนตัวเองในช่วงที่ผ่านมา คุณทำอะไรดีหรือไม่ดีสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการทบทวนตัวเอง คุณจะถูกกดดันให้คุณต้องคิด คุณจะต้องถูกกดดันให้คุณต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ แม้ว่าคุณจะไม่อยากเป็น ไม่อยากโตขึ้น ไม่อยากรับผิดชอบอะไรมากขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบริบทรอบข้าง บรรยากาศรอบตัว มันจะกดดันให้คุณโตขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำมากขึ้น นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะส่งแรงถีบมายังชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ และในบางครั้งบางที ชาวสิงห์จะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจ รู้สึกเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่มีใครเข้าใจเลย แม้กระทั่งคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว ไม่ค่อยมีใครเข้าใจ ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเลย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า แล้วทำไมเราต้องไปเข้าใจคนอื่นด้วย อาจจะเป็นการน้อยใจตัดพ้อ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เวลาที่จะขอความช่วยเหลือจากใคร มันยากจังเลย มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นภายในจิตใจ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องพยายามฝึกใจนะ แล้วก็ฝึกวินัย หันหน้าเข้าหาธรรมะนะคะ หรือว่ามุ่งเข้าสู่สิ่งที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตใจ จะดีกว่า อย่าไปคิดเอง เออเอง อย่าไปหดหู่ อย่าไปตัดพ้อในชีวิตมากจนเกินไปนะคะ จิตใจของคุณก็จะเบา แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์แรงถีบสุดท้าย มันมักจะส่งผลต่อคุณประมาณ 15 วัน นั่นก็คือดาวพระเสาร์ย้าย 7 วัน แล้วก็หลังจากดาวพระเสาร์ย้าย 7 วันแล้ว ก็นับวันที่ดาวพระเสาร์ย้ายอีก 1 วันรวมเป็น 15 วัน ในช่วงนี้อาจจะต้องมีการทบทวน มีการปล่อยวางนะคะ มีการใช้สติใช้ปัญญาของตัวเอง ในการจัดการเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องรู้จักยอมรับทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงด้วยใจที่สงบนะคะ อย่าไปโวกเวกโวยวาย อย่าไปรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ดี มันไม่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วนั้นย่อมดีเสมอ มันจะเป็นประสบการณ์เพื่อสอนตัวเราให้เราเติบโตในอนาคตนั่นเองค่ะ และคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้เราก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดวงดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ